สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้มาพบกับคุณครูจุฑารัตน์ศรีตะเวนนะคะหรือเรียกว่าครูหนิงก็ได้นะคะวันนี้นะคะครูหนิงก็มีบทเรียนออนไลน์มาฝากให้เด็กๆได้เรียนรู้กันด้วยค่ะเรื่องที่ครูหนิงจะสอนในวันนี้นะคะก็คือเรื่องแบบรูปของจำนวนที่นับเพิ่มขึ้นครั้งละหนึ่งค่ะและแบบรูปของจำนวนที่นับเพิ่มขึ้นครั้งละสิบค่ะเดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันได้เลยค่ะ
เรามาลองนับสิ่งของกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เป็นการนับเพิ่มทีละหนึ่งค่ะ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ เป็นการนับเพิ่มทีละสิบค่ะ
มาดูตัวอย่างที่หนึ่งกันค่ะ สามร้อยเอ็ด บวกหนึ่ง เท่ากับ สามร้อยสอง สามร้อยสอง บวกหนึ่ง เท่ากับ สามร้อยสาม สามร้อยสาม บวกหนึ่ง เท่ากับ สามร้อยสี่ ค่ะ เอ แต่ถ้า สามร้อยเก้า บวกหนึ่ง จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะถูกต้องแล้วค่ะ สามร้อยเก้า บวกหนึ่ง มีค่าเท่ากับ สามร้อยสิบ ค่ะ จะเห็นได้ว่า สามร้อยเอ็ด สามร้อยสอง สามร้อยสาม สามร้อยสี่ เป็นแบบรูปความสัมพันธ์ที่นับเพิ่มทีละหนึ่งค่ะ ต่อไปมาดูตัวอย่างที่สองกันค่ะ แบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละสิบ สี่ร้อย บวกสิบ เท่ากับ สี่ร้อยสิบ สี่ร้อยสิบ บวกสิบ เท่ากับ สี่ร้อยยี่สิบ สี่ร้อยยี่สิบ บวกสิบ เท่ากับ สี่ร้อยสามสิบ สี่ร้อยสามสิบ บวกสิบ เท่ากับ สี่ร้อยสี่สิบ แต่เอ แล้วถ้า สี่ร้อยแปดสิบ บวกสิบ จะได้เท่ากับเท่าไหร่คะถูกต้องแล้วค่ะ สี่ร้อยแปดสิบ บวกสิบ จะมีค่าเท่ากับ สี่ร้อยเก้าสิบ ค่ะ จะเห็นได้ว่า สี่ร้อย สี่ร้อยสิบ สี่ร้อยยี่สิบ สี่ร้อยสามสิบ สี่ร้อยสี่สิบ จะเป็นแบบรูปการนับเพิ่มทีละสิบค่ะ เดี๋ยวเราลองมาฝึกทำกันนะคะ สามร้อยบวกสิบเท่ากับสามร้อยสิบ สามร้อยสิบบวกสิบเท่ากับสามร้อยยี่สิบ สามร้อยยี่สิบบวกสิบเท่ากับสามร้อยสามสิบ แล้วถ้าสามร้อยสามสิบบวกสิบจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ ถูกต้องแล้วค่ะ สามร้อยสามสิบบวกสิบจะมีค่าเท่ากับสามร้อยสี่สิบค่ะ ต่อไปนะคะ ลองมาดูแบบรูปของจำนวนในข้อถัดไปดูค่ะ สี่ร้อยสิบเอ็ดบวกหนึ่งเท่ากับสี่ร้อยสิบสอง สี่ร้อยสิบสองบวกหนึ่งเท่ากับสี่ร้อยสิบสาม แล้วถ้าสี่ร้อยสิบสามบวกกับหนึ่งจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ ถูกต้องแล้วค่ะ สี่ร้อยสิบสามบวกหนึ่งจะมีค่าเท่ากับสี่ร้อยสิบสี่ค่ะ สี่ร้อยสิบสี่บวกหนึ่งก็จะเท่ากับสี่ร้อยสิบห้าค่ะ
เรามาสรุปแบบรูปของจำนวนกันนะคะ แบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละหนึ่ง และแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละสิบ การหาจำนวนถัดไปของแบบรูปที่กำหนดให้นะคะ นักเรียนจะต้องสังเกตแบบรูปที่อยู่ก่อนหน้า เพื่อหาความสัมพันธ์ของแบบรูปก่อนนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ แบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละหนึ่งและแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละสิบไม่ยากเลยใช่ไหมคะ วันนี้นะคะคุณหญิงก็มีใบกิจกรรมให้เด็กๆดาวน์โหลดและลองฝึกทำกันนะคะ ส่วนครั้งหน้าคุณหญิงจะมาสอนเรื่องอะไร อย่าลืมติดตามกันนะคะ ครั้งนี้คุณหญิงขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ